สวัสดียัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
ทำเซรั่ม
เซรั่ม ที่หนูถืออยู่อะไรเอ่ย
ดูชื่อครีม
ครีม เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้มาร์กหน้าป่ะ
เอาไว้มาร์กหน้า
ชื่อว่ามาร์กอะไรนะ มาร์กอะไร มาร์คคิตตัน
มานี่
<laughs> ไม่ใช่มาร์คคนนี้นะ มาร์คคิตตัน
ตั้ง
เออ ใช้แล้วเป็นไง
ใช้เป็น
ใช้แล้วหน้าเป็นไงไหนบอกแม่ หน้าใส
หน้าไหล
หน้าเด้ง
หน้าเด้ง
หน้าเด็ก เด้งดึงเด้งดึงก่อน เด้งดึงเด้งดึง
เอวิโก
แล้วพูดด้วย เซล่า พูดตามแม่สิ เซล่าก่อนเร็ว น้องวิว เซล่า เดี๋ยวเธอ เพราะความสวย เพราะความสวย
เพราะความสวย
คือความสุขก่อน คืออะไรคะ คือความอะไร เดี๋ยวอดกินช็อกโกแลตนะ คือความสุข
คือความสุข
อาหันมาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โหยสวัสดีทั้ง